สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่วงพักกลางวันนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมา พักทานข้าวนะคะ แถวบางบอน4นะคะ ถนนบางบอนเนาะ ก็ไปดูว่า วันนี้เราจะได้อะไรทานกันนะคะ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะดูแบบ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> บรรยากาศแบบว่ามีป่านิดนึงนะคะ สองข้างทาง ก็จะประมาณนี้ ไปกันเลยค่ะทุกคนหิวแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ ชีวิตของคนรักเส้นนะคะ ก็ไม่พ้นเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะคะ บะหมี่ ก็ได้เจอร้านร้านหนึ่งชื่อร้านน้อยรักษานะคะ เห็นมีคนบอกว่าที่นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเขาค่อนข้างที่จะอร่อยมาก แล้วก็มันมีบรรยากาศ ที่เป็นแบบ นอกจากเราจะได้ ชิมก๋วยเตี๋ยวที่มัน อร่อยแล้วนะคะ มันก็ยังมีบรรยากาศในสวนนะคะ ที่ร้านเขาจะ อยู่ในสวนนะคะ เป็นสวนมะม่วงเนาะ ก็ บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ถือว่า เรามา กินของอร่อย แล้วก็ ยังได้ดื่มด่ำหรือว่าชื่นชมกับธรรมชาติด้วยนะคะ ก็ร่มรื่นดี ก็ การทำงานของอินก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่า แต่ละวันเราจะไม่ได้ไปแบบ ซ้ำกันนะคะ บางวันอาจจะได้เข้าในเมือง บางวันอาจจะ อยู่นอกเมืองแบบนี้นะคะ แต่ละวันก็ ที่พักหรือ ที่กินข้าว จะไม่เหมือนกัน บางวันก็ไม่มีที่พักหรือมันไม่มีเวลาเนาะด้วยงานด้วยตัวงานที่แบบงานมันเร่งหรือมัน เร่งรัด กับเวลาก็อินก็จะอาศัยว่า ซื้อของไป คือเจอที่ไหนที่มันน่านั่งอินก็จะจอดรถนั่งตรงนั้นเลย ก็จะอาจจะนั่งข้างทางใต้ต้นไม้อะไรสักที่นะคะ หรือว่ามีที่ไหนที่ พอพักได้ อันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศ รอบๆร้านเขานะคะ อินค่อนข้างชอบแบบนี้ <laughs> มันค่อนข้างโอเคเนาะ ในร้านก็ เป็นอะไรที่ดีมาก สิ่งสำคัญนะคะ มีเมนูขนมหวานด้วยนะคะ มี ของหวานเย็นๆชื่นใจ <laughs> ด้วย มีของโปรดด้วยนะเนี่ย มีอะไรอ่ะ เฉาก๊วยนะคะ แล้วก็ ตัวสละ ลอยแก้ว นะคะ คนก็จะเริ่มมานะคะ ช่วงพักเที่ยงเนาะ เนี่ย ของเรามาแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคอยมาดูหน้าตาว่า น่าทานไหมนะคะ เขามีผักให้หยิบฟรีด้วยนะคะ พวกมะระเนาะ ผักมะระก็ เยอะนิดนึงนะคะ มาเนี่ย ก็จะกินประมาณนี้นะคะ นี่หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเขาก็โอเคนะคะทุกคน ไม่อยากบอกเลยว่าหมดกี่ชาม <laughs> เดี๋ยวเลี้ยงไม่ไหว <laughs> แล้วก็ตบท้ายด้วย ขนมเย็นๆนะคะ กินข้าวไม่กินหวาน ไม่ได้นะคะสำหรับอิน <laughs> คนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาแต่สำหรับอินแล้ว <laughs> ต้องกินนะคะ มีข้าวก็ต้องมีหวานตบท้ายนะคะ ตัวจอกเนาะ อินค่อนข้างชื่นชอบมากๆเลยนะคะ เคย ซื้อหรือว่าเคยขอเขาไปเลี้ยงนะคะ ใส่อ่างปลา แต่ว่า <laughs> อินเป็นคนเลี้ยงอะไรไม่ค่อยเกิดจริงๆ ตัวจอกเนี่ย ขนาดมันอยู่ในธรรมชาติเนาะ เขาเติบโตได้สวยงามมากเลย เขียวขจีเต็มน้ำเลย แต่สำหรับอินแล้ว <laughs> พวกนี้นะคะ คือแบบว่าเดสหมดเลย <laughs> ไม่สามารถที่จะเกิดใน บ่อปลาหรืออ่างปลาที่บ้านได้นะคะ เขาจะ ไปหมดเลย <laughs> ก็อิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ ก็จะ ไปทำงานต่อ แล้วก็ ช่วงมันอิ่มเนาะ หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน อินก็มาเจอกับ คาเฟ่เล็กๆนะคะ ร้านกาแฟเล็กๆ เป็นเพิงข้างทางนะคะ ก็ จะขอแวะสัก 5 นาที 10 นาทีอะไรประมาณนี้ ร้านเขาจัด ร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าร้านเขาจัดได้ค่อนข้างที่จะ สวยเลยก็เลยถือ โอกาส เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อใครอยู่ที่แถว เส้นถนนบางบอน4นะคะก็แวะมาได้นะคะ ถึงร้านจะเล็กถึงจะเป็นเพิง เล็กๆนะคะแต่ว่าจัดร้านได้ คือชอบเลย โอเคมากเลยนะคะ <laughs> น่านั่งน่านั่งนะคะแล้วก็รสชาติกาแฟเขาก็ ได้เป็นคนกินอเมริกาโน่เนาะก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ จัดร้านได้ดีมากเลย แล้วก็ คลิปนี้นะคะอินก็กราบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็ รับฟังอินบ่นนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าบ่นเนาะ อินบ่นให้ฟังนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยไม่ว่าจะคลิปที่ผ่านมาหรือว่าคลิปนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะอินก็จะพยายามนำเสนออะไรที่มันดีดีๆออกมานะคะจะพยายามตั้งใจทำ แต่ละคลิปออกมาให้สมกับที่ เพื่อนๆทุกท่านได้แวะ เข้ามาเสียสละเวลาเข้ามานะคะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอเพื่อนๆทุกท่านมีความสุขมากๆไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้อินด้วยนะคะหรือว่าใครอยู่ว่างๆแถวนี้ก็ แวะมาได้นะคะ และก็เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้แล้วบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะ Thanks for watching my friend นะคะพูดไม่ เขาเรียกอะไรนะ พูดไม่ชัดแต่ก็อยากพูดนะ <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านค่ะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ